เดินทางอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อาจารย์กำลังเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ใช่ครับ อาจารย์กำลังเดินทางอีกแล้วครับ เพิ่งจะกลับมาจากนครศรีธรรมราช วันนี้ต้องเดินทางไปเชียงใหม่อีกแล้วครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ไปกับเอ็มสองคน ช่วงนี้สนามบินคนเดินทางเยอะมากเลยนะครับ เอ็มจะไม่ยอมให้อาจารย์ยกกระเป๋าเป็นอันขาดเลย รวมถึงของหนักๆด้วย เพราะว่าอาจารย์ยกทีไรปวดหลังทุกที ดูๆไปแล้วอาจารย์กับเอ็มแทบจะตัวเท่ากันเลยนะครับ ทุกคนดูเหตุการณ์หลังจากที่อาจารย์ลงจากบันไดเลื่อนให้ดีนะครับ ด้วยความที่ทางเดินเป็นบันไดเลื่อนที่สวนทางกัน แล้วลูกศิษย์ก็เห็นอาจารย์แล้วก็อยากเข้ามาทักทาย ทางเลื่อนก็เลื่อนไม่หยุด และเป็นทางเลื่อนที่สวนทางกันด้วยนะครับ แต่ความน่ารักของลูกศิษย์อาจารย์นั่นก็คือวิ่งตามอาจารย์มาเลยครับ มาขอถ่ายรูปแล้วก็มาคุยกัน คุยกันไปวิ่งกันไป ตัวอาจารย์ก็ไหลไปไม่หยุดเหมือนกันครับ เสร็จจากศิษย์คนนี้ต่อด้วยแม่บ้านครับ แต่ด้วยความที่แม่บ้านน่าจะวิ่งไม่ถนัดเท่าไหร่ อาจารย์ก็เลยวิ่งย้อนกลับมาให้ถ่ายรูปครับ เป็นจังหวะที่ทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ แต่ก็น่ารักดีครับ เครื่องจะออกแล้วนะครับ ระยะเวลานั่งเครื่องประมาณชั่วโมงนิดๆครับ นานกว่าการไปขอนแก่นประมาณ สิบห้าหรือยี่สิบ นาที เวลาอยู่บนเครื่องบินอาจารย์ชอบทำสองอย่างนะครับ ถ้าไม่ทำสมาธิก็อ่านหนังสือ เพราะอาจารย์อยากให้ทุกนาทีที่ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ อย่างที่อาจารย์บอกเราทุกคนเสมอว่า เราทุกคนมีเวลาเท่ากันนั่นคือหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่สิ่งที่ทำให้ผลลัพธ์ในชีวิตแต่ละคนแตกต่างกันนั่นคือ การใช้เวลาที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และให้มีคุณภาพมากที่สุดนั่นเองครับ ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะพาเราทุกคนไปทานข้าวร้านประจำอาจารย์ที่เชียงใหม่นะครับ ทานข้าวเสร็จก่อนนะเราค่อยไปทำธุระเนาะ
ใช่แล้วครับ อย่างแรกต้องไปทานข้าวกันก่อน เพราะตอนนี้เกือบบ่ายสองโมงแล้ว และอาจารย์ยังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลยครับ เชื่อหรือยังครับว่าเอ็มเป็นทุกอย่างให้กับอาจารย์แล้วจริงๆ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ทั้งยกกระเป๋าทั้งขนของจองร้านจองอาหารจองที่พัก เอ็มทำคนเดียวหมดเลยครับ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยไปขึ้นรถกันครับ เพราะว่าตอนนี้หิวมากๆเลย ปกติรถที่มารับอาจารย์จะเป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดรถคันนั้นทะเบียน สามเก้าศูนย์สี่เก้า แต่วันนี้คันใหม่มารับครับ เพราะว่าคันเดิมต้องเอาไปซ่อม ถือว่าได้ลองรถคันใหม่แล้วก็คนขับคนใหม่ด้วยครับ ตอนที่นั่งรถออกมาตอนนั้นอาจารย์หิวมากเลยนะครับ และตั้งใจจะไปทานอาหารร้านประจำให้ได้ แต่สรุปว่าร้านนั้นปิดทุกวันอังคาร และวันที่อาจารย์ไปคือวันอังคารพอดีเลยครับ ก็เลยต้องหาร้านใหม่กัน
ช็อต feel ไหมคะร้านปิดทุกวันอังคาร
เอ้า
<laughs> ก็เลย
โอ้ตั้งใจมากเลย
<laughs> คุณลุงก็เลยเดี๋ยวพาไปร้านใกล้ๆแถวนี้แทน
ก็มีอาหารหลายอย่างอยู่นะ
อันนี้โซลาวเหรอคะ
คนขับก็เลยแนะนำร้านใหม่ให้อาจารย์นะครับ ซึ่งเป็นร้านที่อาจารย์ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลย ระหว่างทางถนนสวยมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะจัดงานอะไรหรือเปล่า
ขายของครับ ห่วงฉำฉาห่วง
ลงรถปุ๊บตาอาจารย์โตเลยครับ ร้านสวยแล้วก็ร่มรื่นมากๆ ก่อนเข้าร้านมีของฝากด้วยนะครับ พนักงานก็ยิ้มเก่งมากเลย
ก่อนน่ารักจังเลย เหมือนซอฟต์แวร์เลยอ่ะ
เห็นกระเป๋าใบนี้อดคิดถึงซอเวไม่ได้เลยครับ เพราะว่าซอเวชอบถืออะไรง่ายๆแบบนี้ ทุกคนรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้ซอเวยังใช้กระเป๋าสานที่ลูกศิษย์ส่งมาให้อยู่เลยครับ
ต้องยังไงอะคะ
เนี่ยอันเนี้ยต้องเหมือนซอฟต์แวร์เนี่ยซอฟต์แวร์จะเหมือน
ใช่ซาเบียชอบ
นี่ ซอฟต์แวร์ชอบแน่
อาจารย์ดูของแป๊บเดียวนะครับ
เยอะ
เพราะว่าหิวมาก ยิ่งเดินเข้าไปในร้านยิ่งชอบครับ เพราะอาจารย์ชอบอะไรที่เขียวๆแล้วก็มีน้ำแบบนี้ ตอนแรกอาจารย์แอบเสียใจนะครับที่ร้านประจำปิด แต่ตอนนี้ต้องขอบคุณเขาเลย เพราะว่าถ้าอาจารย์ไม่พลาดจากร้านเดิม อาจารย์คงไม่เจอร้านใหม่ที่สวยงามและร่มรื่นแบบนี้ เหมือนในชีวิตของเราเลยนะครับ บางครั้งที่เราต้องสูญเสียอะไรบางอย่าง อาจเป็นเพราะว่าสวรรค์กำลังส่งสิ่งที่ดีมากกว่าเดิมมาให้กับเรา
ๆเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นน้ำพริกหนุ่มแทนนะครับ
ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยครับ จริงๆ เห็นไหม ถ้าสมมติเราพลาดอะไรบางอย่าง เราก็จะได้อะไรบางอย่างมาทดแทนเสมอ ตอนนั้นอาจารย์เป็นไข้แล้วก็เสียงเริ่มจะหายแล้วนะครับจริงๆ
ดีมาก
ตอนนี้อาจารย์ก็ยังเป็นอยู่นะครับ เสียงก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เอ็มก็เลยสั่งชามาให้อาจารย์เผื่อจะชุ่มคอมากยิ่งขึ้น
เราเป็นหวัดแล้วต้อง
อยากจะบอกว่าชาหอมมาก
ดื่มอะไร
และรสชาติดีมากจริงๆครับ
อืม หอมจัง
น้ำพริกหนุ่มพร้อมผักนะคะ
ครับโอ
อาหารที่สั่งมาแล้วนะครับ
้
น้ำพริกหนุ่มคือสิ่งที่อาจารย์ขาดไม่ได้เลยเพราะว่าชอบมากๆ อันนี้อาจารย์จำชื่อเมนูไม่ได้นะครับ จำได้แต่ว่ากลิ่นใบชะพลูหอมอบอวลไปหมดเลย ภาษาอีสานเรียกว่าผักอีเลิศครับ
เอ็มหอมไม่นี่มากอ่ะ ผักอีเลิศ ใช่ไหมผักอีเลิศภาษากลางเรียกว่าใบชะพลู
มีขนมจีนด้วยค่ะ
อ๋อมีขนมจีนให้ด้วย
เสิร์ฟมาพร้อมกับขนมจีนเข้ากันแบบไม่น่าเชื่อ อร่อยแบบบอกไม่ถูกเลยครับ เป็นอีกร้านที่ประทับใจมากๆ บรรยากาศดี รสชาติอาหารดี ดีทุกอย่างเลยครับ และนี่คือของใหม่ที่เชียงใหม่ และต่อไปนี้อาจารย์จะพาไปดูของแรงนะครับ
ไปวัดกันครับ
ตอนที่อาจารย์เดินออกมาจากร้านน้องๆรีบวิ่งมาขอถ่ายรูปครับ ตอนแรกอาจารย์คิดว่ามาคนเดียวนะครับ สรุปแล้วมากันเยอะเลยครับ แต่จริงๆแล้วน้องๆยืนมองอาจารย์ไม่ใช่สิ ยืนเฝ้าอาจารย์ตั้งแต่ตอนอาจารย์ทานอาหารแล้วนะครับ
หนึ่งสองสาม
และของแรงที่อาจารย์พูดถึงอยู่ตรงนี้ครับ วัดสันมะเกียงครับ อาจารย์ขอเล่าประวัติของวัดให้ฟังก่อนนะครับ เราทุกคนจะได้เข้าใจ หมู่บ้านนี้เมื่อก่อนไม่มีวัดนะครับ ชื่อหมู่บ้านว่าหมู่บ้านสันมะเกียงครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้สมัยก่อนถือเป็นหมู่บ้านที่ยากจนมาก และเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีวัดเป็นของตัวเอง เวลาจะทำบุญต้องอาศัยวัดของหมู่บ้านที่ไกลออกไปหลายกิโลเลยครับ และในสมัยก่อนนั้นเวลาทำบุญต้องเดินทางไปด้วยเท้าเท่านั้นนะครับ และเวลาที่ไปทำบุญก็ไม่ค่อยได้รับการต้อนรับที่ดีสักเท่าไหร่ บางทีต้องนั่งไกลๆ บางทีไม่ได้เข้าโบสถ์เข้ากุฏิหรือว่าวิหาร และหลายๆ ครั้งไม่ได้ยินแม้กระทั่งเสียงพระสวดมนต์ เพราะอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าคนในหมู่บ้านนี้เป็นคนที่รายได้น้อยมาก และที่สำคัญเป็นคนแปลกหน้าสำหรับคนในหมู่บ้านอื่น ทำให้การทำบุญในสมัยนั้นยากลำบากมากๆเลยครับ คนในหมู่บ้านก็เลยคุยกันแล้วก็ตัดสินใจช่วยกันสร้างวัดขึ้นมาครับ ใครมีอะไรก็เอามาบริจาคช่วยกัน บางคนก็บริจาคที่ดินนะครับ และบางคนก็เป็นไม้ หรือบางคนก็เป็นแรงเพื่อมาสร้างวัด เป็นการร่วมใจกันของคนในหมู่บ้าน จนในที่สุดสามารถสร้างวัดนี้จนสำเร็จ และวัดนี้ได้ชื่อว่าวัดสันมะเกียงนั่นเองครับ วัดสันมะเกียงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในหมู่บ้านมาหลายสิบปี แต่ในสุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้ เมื่อเจ้าอาวาสรูปเดิมท่านได้มรณภาพไปทำให้ไม่มีพระมาจำวัด บางรูปมาก็มาแป๊บเดียวแล้วก็หายไปครับ จากวัดที่เคยรุ่งเรืองกลายเป็นวัดร้าง และโดนปล่อยให้ร้างไปหลายสิบปีเลยครับ จนในที่สุดพระอาจารย์เตและพระอาจารย์เก่ง ท่านก็ตัดสินใจมาพัฒนาวัดต่อ ซึ่งตอนนั้นวัดร้างและก็รกไปด้วยหญ้านะครับ และพอท่านมาตรวจสอบจึงพบว่าที่ดินของวัดที่เคยมีหลายสิบไร่ตอนนี้เหลือไม่ถึงหนึ่งไร่นะครับ ชื่อในโฉนดที่ดินเป็นชื่อของคนอื่นที่ไม่ใช่ชื่อวัดแล้วนะครับ พระอาจารย์ท่านจึงพัฒนาต่อและสามารถซื้อที่ดินมาคืนได้ประมาณสองไร่ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะวิชาคาถาบารมีที่ท่านได้สืบทอดมาจากครูบาอาจารย์ตั้งแต่เด็ก จึงทำให้มีที่ดินคืนมาในระยะเวลาอันสั้นด้วยนะครับ และท่านคือหนึ่งในอาจารย์ที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับอาจารย์ด้วยและวิชาที่ท่านได้มอบให้กับอาจารย์นั้น เป็นวิชาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่น้อยคนมากจะได้มีโอกาสได้เรียน ลูกศิษย์ของพระอาจารย์ส่วนมากเป็นคนในวงการบันเทิง หลายคนฝากดวงกับท่านแล้วก็รุ่งเรืองมีชื่อเสียงโด่งดังทุกคนเลยนะครับ แต่ที่มากที่สุดคือลูกศิษย์ที่เป็นนักธุรกิจต่างประเทศ แต่ด้วยความที่ท่านไม่ชอบออกสื่อเท่าไหร่ ลูกศิษย์จึงจะรู้จักเฉพาะกลุ่มเท่านั้นครับ
อย่างนี้ถ้าเราซื้อกับเราได้ก็ได้
เห็นที่นาที่อาจารย์กำลังเดินมาไหมครับ ตรงนี้ทั้งหมดเคยเป็นที่ดินของวัดนะครับ และจุดที่อาจารย์กำลังจะเดินไปที่ดูรกๆอยู่ตรงนั้น ทุกคนรู้ไหมครับว่านั่นคือเจดีย์เก่า มีคนพยายามมาขุดเอาของเก่า แต่ทุกคนที่ขุดไปเสียชีวิตหมดเลยนะครับ ที่สำคัญคือเคยมีคนได้พระพุทธรูปไป แต่สุดท้ายก็ต้องเอามาคืน พระอาจารย์บอกว่าฟ้าผ่าตรงนี้ทุกปี เพราะว่าตามความเชื่อแล้ว หากจุดไหนที่มีพลังงานจะดึงดูดพลังงานเหมือนกันครับ
มีโยมเคยเล่าว่าตอนมาจี้ของ
ผมมาหาของเก่า
เสียงมันดัง เหมือนเคลื่อนอะเหมือนของเหมือนเหมือนอะไรเคลื่อนอยู่ที่
อยู่ข้างล่างเหรอครับ
อยู่ข้างล่าง
ใช่ตอนที่เขามาขุดน่าจะเป็นการย้ายของย้ายอะไร
อืม
เทวดาน่าจะย้ายของ
น่าน่าจะย้าย
เทวดาย้ายของออก เขาเป็นคนมา จะมาหาของสมบัติใช่ไหมครับ?
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อ๋อแต่เนี้ยรถไถเมื่อก่อนมาไถเนี่ย เสียชีวิตไปหนึ่ง
ใช่
แล้วคนที่ขโมยพระไปก็ต้องเอามาคืน
ต้องขึ้นขึ้น
เนี่ยตรงเนี้ย ทั้งหมดเนี้ยเป็นเจดีย์เก่านะครับตรงนี้เป็นเจดีย์เก่าหมดเลย แล้วก็ ของเก่าของโบราณก็ยังอยู่ข้างในนะ
อาจารย์ก็เลยตั้งใจจะซื้อที่ดินและมีเจดีย์รวมสองไร่นี้คืนให้กับวัดครับ ทุกคนร่วมทำบุญซื้อที่ดินคืนวัดร่วมกับอาจารย์ได้นะครับ คนที่เป็นเจ้าภาพใหญ่จะมีชื่อประกาศติดที่วัดเลยนะครับว่าเราคือประธานผู้ซื้อที่ดินถวายวัด จริงๆต้องบอกว่าเป็นการซื้อที่ดินและซื้อเจดีย์ถวายวัดมากกว่า ลืมบอกไปนะครับว่าในเจดีย์นี้มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ด้วย ถือเป็นมหากุศลครั้งใหญ่ในชีวิต และเราจะมาถวายที่ดินพร้อมกันครับ ดูเจดีย์เสร็จแล้วไปดูเทียนที่อาจารย์บอกว่าของแรงกันครับ เทียนนี้เป็นเทียนที่ฟั่นด้วยมือทุกเล่ม และทุกเล่มไส้เทียนจะบรรจุด้วยยันโบราณ และเป็นยันหนุนดวงด้วยนะครับ และด้านในนั้นบรรจุมวลสารที่ผ่านพิธีแล้ว และเป็นเทียนที่อาจารย์จะนำมาทำพิธีเสาห้าให้กับทุกคน ทั้งคนที่ฝากดวงและคนที่มาร่วมพิธี เพราะพิธีนี้สำคัญมาก ถือว่ามีโอกาสในการทำแค่ครั้งเดียวในชีวิตเพราะหาฤกษ์เสาห้าแบบนี้ยากมากที่สุด ที่สำคัญเป็นพิธีที่ครูบาอาจารย์เมตตามาทำพิธีรวมแล้วประมาณสิบพิธีเลยนะครับ
ทุกคนรู้ไหมว่าพระอาจารย์อ่ะท่านเมตตามากเลยนะ เพราะว่าปกติแล้ววันที่ สิบสาม เมษายนเนี่ยตอนแรกที่ พระอาจารย์ท่านจะกรุณาทำพิธีให้ก็จะมี สืบชะตาค้ำดวงใช่ไหมสืบชะตาหลวงค้ำดวงพิธีศิลาบาท และล่าสุดตอนนี้พระอาจารย์ค้นตำรามานะครับ จริงๆไม่ต้องไม่เรียกเรียกว่าเป็นการค้นตำราสิต้องบอกว่าพระอาจารย์ท่านกรุณามากท่านเมตตามากเพราะว่าท่านบอกว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญ เพราะฉะนั้นก็อยากทำพิธีซึ่งเป็นพิธีเนี้ยเป็นพิธี โบราณสายล้านนา ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากทางพม่าใช่ไหมครับ
อ่าเรื่องเทียนก็จะได้รับอิทธิพลจากมาจากพม่าผสมผสานกันกับล้านนาเนาะเป็นวัฒนธรรมเดิม
ครับ
ในการบูชาไฟเป็นการบูชาถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็หวังอานิสงส์ตามที่เราปรารถนา
ครับ
ทั้งครูบาอาจารย์สายใต้สายเขาอ้อสายล้านนาสายภาคกลาง ทั้งหมดเป็นเกจิที่มีบารมีสูงมาก และเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับอาจารย์ทุกรูปเลยครับ ที่สำคัญมากกว่านั้นคือ การฝากดวงในครั้งนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ตอนนี้ใกล้จะเต็มแล้ว เพราะฉะนั้นใครยังไม่ฝากดวงต้องรีบแล้วนะครับ แต่ตอนนี้อาจารย์ขอไปเตรียมเทียนให้เสร็จก่อน ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ